วันนี้เป็นการแช่น้ำแข็งครั้งที่สามของเรานะคะ ครั้งแรกเราได้ หกนาที ร้อยกิโลกรัม น้ำแข็งนะคะ รอบนี้ก็คือ ร้อยกิโลกรัมเหมือนกัน แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะได้
Cold today, yeah?
กี่นาทีก็รบกวนให้คุณบ๊อบบี้ถ่ายคลิปวิดีโอให้นะคะ ประโยชน์ของการแช่น้ำแข็งก็มีมากมายนะคะ แต่ว่าที่ที่เราเห็นชัดเจนก็คือ ระบบหมุนเวียนโลหิตดีมากก็คือว่าผิวของเราเนี่ยจะขึ้นเป็น เป็นสีแดงๆเลยนะคะ เป็นเป็นเป็นสีแดงขึ้นมาเลยตัวเรานะคะ แล้วก็จะช่วยในการลดไขมัน ช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อค่ะ เพราะว่าเวลาเราปวดกล้ามเนื้อเนี่ย เรามาแช่น้ำแข็งเนี่ยมันจะช่วยได้ได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้เราฝึกสมาธิด้วย แล้วก็ฝึกความเข้มแข็งของร่างกายของเรา ประโยชน์มีมากมายเลยค่ะ ศึกษาจาก YouTube นี่คือเยอะมาก โดยเฉพาะของเราติดตามของคุณ Wim Hof นะคะ Wim Hof Method ก็จะมีระบบเรื่องการหายใจด้วยนะคะ เราก็จะฝึกอีกเหมือนกันว่าการหายใจแบบ Wim Hof เนี่ยทำยังไง แต่ตอนนี้คือเราตามเขาคือการแช่น้ำแข็งนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพ เพราะว่ามันได้ทั้งระบบเลยเรื่องระบบ หมุนเวียนเลือดแล้วก็ระบบสื่อประสาทแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วย เพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้ แล้วก็ป่วยง่าย เราจะ ทดลองด้วยตัวของเราเองนั่นคือครั้งครั้งที่แปดที่เรามา ที่เรามาที่ซาวน่าแต่ว่าแช่น้ำแข็งเนี่ยเป็นครั้งที่สามของเราที่เราแช่นะคะ เราก็อยากรู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับร่างกายของเราบ้าง เพราะว่าเราเป็นคนที่ป่วยบ่อย ในเมื่อทำทำทำให้ร่างกายเราดีขึ้นก็คือ ทดลองทำด้วยตัวเองเลยค่ะ ว่ามันเป็นยังไงแต่คือแน่ๆก็คือว่าเราสดชื่นแล้วมีความสุขแล้วเราไม่เครียดแล้วเราโฟกัส กับ ตรงที่เราทำเราไม่คิดฟุ้งซ่านเลย ทำให้เรารวบรวมสมาธิได้ดีขึ้นเหมือนกันค่ะตรงนี้นะคะ ที่เห็นเห็นเลย แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยไม่รู้ว่า จะดีขึ้นหรือยังไง กับตัวเรานะคะ แต่ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะรู้สึกว่าทำแล้วได้ผลดีมากกับตัวเองนะคะ การมาที่ซาวน่าของเรานะคะ เราก็จะเข้าซาวน่า เสร็จแล้วก็จะ มาแช่น้ำเย็น แล้วก็แช่น้ำอุ่น หลังจากนั้นเราก็มาแช่น้ำแข็ง ก็คือจะวนอยู่แบบนี้นะคะ ทั้งหมดเราทำทั้งหมดสี่ สี่รอบค่ะ วัน วันหนึ่ง ก็คือพอเราแช่น้ำแข็งตรงนี้เสร็จ พอเราเข้าซาวน่านะคะ ปกติจะเข้า สิบห้า นาที ก็จะออกมาแล้ว แต่ว่าถ้าเราแช่น้ำแข็งแบบนี้เข้าไปนะคะ เราจะอยู่ได้ถึง สามสิบ นาที อยู่ในห้องซาวน่านะคะ แล้วก็ออกมาล้างตัวแล้วก็ลงน้ำ
She wants to, she work
ลงบ่อน้ำเย็น ห้า นาที แล้วก็ไปที่บ่อน้ำร้อน ห้า นาทีค่ะ แล้วก็จะวนอยู่แบบนี้ แล้วก็ไปแช่น้ำแข็ง แช่น้ำแข็งก็แล้วแต่ร่างกายทนได้ค่ะ แต่ว่ามาครั้งนี้ ครั้งที่สามของเราเนี่ย ครั้งแรกเราแช่ได้ แปด นาที รอบที่สองเราแช่ได้ เจ็ด นาที รอบที่สามเราได้แช่ได้ เจ็ด นาที แล้วก็สุดท้ายเราได้ สิบ นาทีค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เรามาอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เฉพาะวันหยุดค่ะ ก็คือตามที่เราดูข้อมูลจากคุณหมอนะคะ เขาบอกว่าอย่างน้อยคุณต้องได้แช่น้ำแข็งอย่างน้อย สิบเอ็ด นาทีต่อหนึ่งสัปดาห์นะคะ ถ้าใคร ถ้าใครทำไม่ได้ก็คือสะสมไปเรื่อยๆค่ะ ให้ครบคือภายในสัปดาห์นั้นให้ได้ สิบเอ็ด นาที แต่เรามีเวลาแค่สัปดาห์ละครั้งก็คือภายในวันนี้ก็คือเราทำให้ได้ครั้งหนึ่งเลย อย่างน้อยให้ได้มากกว่า สิบเอ็ด นาทีค่ะ
I need my glasses.
ก็คือบรรลุเป้าหมายได้แล้วค่ะ ก็คือทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกายเรา
Four twenty-three.
พอแล้วสำหรับ
That's
คนธรรมดาที่ไม่ใช่นักกีฬา ร่างกายไม่ได้แข็งแรงนะคะ ก็เอาแค่นี้ก็พอ เพิ่มขึ้นวันละนิดวันละนิดค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดี แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ คนที่เป็นโรคหัวใจและโรคความดันนี่ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาแช่น้ำแข็งนะคะ เพราะว่าอันตรายมากสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ